ค่ะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการกรอกแบบภ.ง.ด.94สำหรับปีภาษี 2564 นะคะ ก็ในปัจจุบันนี้นะคะก็ การยื่นแบบแสดงรายการนะคะก็ ผู้เสียภาษีเนี่ยก็หันไปยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตกันเยอะแล้วนะคะแต่ว่าเพจเราเนี่ยก็ยังคงความคลาสสิก original ไว้นะคะก็จะมาสอนวิธีการกรอกแบบ กระดาษนะคะถ้าใครที่ไม่กลัวโควิดนะคะแล้วก็ ยังยืนยันที่จะไปยื่นแบบ กระดาษนะคะก็เชิญทางนี้ได้เลยนะคะคลิปนี้ก็จะสอน วิธีการกรอกแบบกระดาษนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรนะคะพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ www.rd.go.th นะคะไปที่เบราว์เซอร์ใช้ Chrome นะคะ แล้วก็พอเข้ามาหน้าหลักหน้าจอแรกก็จะเป็น หน้าจอสีเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ มาที่บุคคลธรรมดานะคะแล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม คลิกที่แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภ.ง.ด.94ปีภาษี 2564นะคะ ก็โหลดแบบ PDF ขึ้นมานะคะ ถ้าพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ก็จะไม่ได้นะคะก็แนะนำให้ ดาวน์โหลด ติดตั้งลงในเครื่องก่อนนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราก็ ไปเปิด แบบแสดงรายการขึ้นมานะคะ เปิดโดย Open with PDF นะคะถึงจะใช้ได้ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็ พอเราเปิดแบบขึ้นมานะคะแบบก็จะเป็นแบบสีชมพูนะคะภ.ง.ด.94ปีภาษี 2564 แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีปีภาษี 2564 นะคะแบบนี้สำหรับ คนธรรมดาที่มีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 วงเล็บ 6 วงเล็บ 7 และวงเล็บ 8 นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเราไป ขอแบบ หน้าตาแบบนี้ที่ สรรพากรนะคะก็จะไม่มีให้แล้วนะคะ เพราะว่า กรมสรรพากรก็ สนับสนุนให้ผู้เสียภาษีเนี่ยยื่นแบบ โดยอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะคะแต่ถ้าใครยังติดแมนนวลอยู่เขาก็จะมีแบบ กระดาษที่ถ่ายเอกสารไว้บริการนะคะ แต่ถ้าใครไม่ไป เอาแบบที่สรรพากรเราก็สามารถที่จะกรอก แบบตรงนี้แล้วก็ปริ้นแล้วก็ไปยื่นได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนแบบที่เราดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์ของเราเองนะคะแล้วก็ กรอกลงไปนะคะก็ขั้นตอนแรกนะคะกรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะก็คือเลขประชาชน13หลัก แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ก็กรอกชื่อนะคะ ชื่อสกุลนะคะ แล้วก็ ที่อยู่อาคารห้องเลขที่ชั้นที่หมู่บ้านกรอกให้ละเอียดเลยนะคะ เลขที่บ้านนะคะ หมู่ที่เท่าไหร่ ซอยอะไร แยกอะไรนะคะ ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ เขตอะไร รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่อย่าลืมเลยนะคะ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะ ตรงนี้จะสำคัญมากนะคะ แต่แบบเขาก็ไม่ได้ปรับให้เราใส่นะคะ แต่จริงๆแล้วการกรอกหมายเลขโทรศัพท์เป็นอะไรที่สำคัญจริงๆเลยนะคะ ที่ จะเป็นการติดต่อระหว่างผู้เสียภาษีกับเจ้าหน้าที่ได้เร็วที่สุดนะคะ เมื่อมี เหตุที่จะต้องติดต่อกันนะคะ ตรงนี้ก็ จะไม่กรอกให้ดูนะคะ ก็แค่จะบอกว่าต้องกรอกอะไรให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นการยื่นแบบครั้งแรกแบบฉบับแรกของปีภาษีนะคะ ก็ให้ยื่นแบบปกตินะคะ และตรงนี้ก็ ตัว ส่วนต่อมาก็จะเป็นสถานภาพของผู้มีเงินได้นะคะ ก็เป็นบุคคลธรรมดา หรือเป็นผู้ถึงแก่ความตาย หรือเป็นกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง หรือเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคล คณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล วิสาหกิจชุมชนตามพรบส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็สมมุติว่าเป็นคนธรรมดานะคะ โสด หรือสมรส ถ้าสมรสเราก็จะต้องกรอกด้านขวาด้วยนะคะ กรอกด้านขวาแล้วกรอกเลขประชาชนคู่สมรสวันเดือนปีเกิดชื่อสกุลคู่สมรส มีเงินได้อะไรนะคะ หรือว่าไม่มีเงินได้ หรือว่ามีเงินได้เฉพาะ 40 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 4 นะคะ ถ้ารวมคำนวณก็จะต้องกรอกรายละเอียดแนบภงด94ด้วยนะคะ จริงๆภงด94นี่ก็จะเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่า อย่างไรก็ตามตอนยื่น 90 เนี่ย ภาษีที่ชำระไว้แล้วก็จะเอาไปเครดิตออกได้นะคะ ดังนั้นถ้าชำระมากไว้ก่อนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้วันนี้จะมาแนะนำว่าเป็นคนโสดนะคะ ส่วน พอเรายื่นกรอกหน้าแบบตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูหน้า2ก่อน หน้า2ส่วนกอไก่นะคะ จะเป็นส่วนเงินได้พึงประเมินนะคะ เงินได้พึงประเมินตรงนี้ก็เดี๋ยวสมมุติว่านะคะ มีเงินได้ นายกเนี่ยมีเงินได้จากค่าขนส่งแล้วกันนะคะ ค่าขนส่งเลขประจำตัว ของผู้จ่ายเงินได้นะคะ สมมุติว่าเขาเนี่ย รับจ้างขนส่งจากบริษัท A นะคะ เขาก็จะต้องกรอกเลขประจำตัวของผู้จ่ายก็คือเลขของบริษัท A นะคะ เป็นเลข 13 หลักของบริษัท A นะคะ แล้วก็ระบุเงินได้ว่าเป็นค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่ง สมมุติว่าตรงนี้เขาได้ค่าขนส่งมา 500,000 บาท เป็นเงินได้ของผู้มีเงินได้ร้อยละของคู่สมรสร้อยละ อันนี้เราเป็นคนเขาเป็นคนโสดนะคะ ก็จะไม่ต้องกรอกตรง part นี้ นายกบอกว่าจะหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาค่าขนส่งหักค่าใช้จ่ายได้ 60% นะคะ ก็หักค่าใช้จ่ายได้ 300,000 หักเหมาก็คือหักแบบไม่ต้องเก็บหลักฐานนะคะ เป็นอัตราที่กฎหมายยอมให้หักแบบเหมาไปเลยนะคะ 500,000 หัก 60% ก็ได้ เท่ากับ 300,000 นะคะ ดังนั้น เงินได้หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ 500,000 ลบ 300,000 ก็ได้เท่ากับ 200,000 ก็ได้เท่ากับ 200,000 นะคะ แล้วก็มากรอกตรงนี้อีกทีหนึ่งรวมข้อ 1 ถึงข้อ 7 จะยกไปไว้ในรายการข้อ 1 แล้วก็มากรอกตรงนี้ 200,000 ก็คือเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วเดี๋ยวไป ดูส่วนลดหย่อนตรงส่วนขอไข่นะคะ ขอไข่นี่ลดหย่อนครึ่งปีนะคะ ลดหย่อนได้เพียงแค่ 30,000 นะคะ ลดหย่อนส่วนตัว ลดหย่อน 30,000 นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างว่า นายกนะคะ อุปการะเลี้ยงดูบิดานะคะด้วย ก็กรอกเลขประชาชนของบิดาไปนะคะ บิดามีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพนะคะ อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ตรงนี้บิดาก็หักลดหย่อนได้นะคะ คนละ 30,000 บาทนะคะ ครึ่งปีก็ได้แค่ 15,000 บาทนะคะ จริงๆตรงนี้ไม่ซีเรียสนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาจริงๆ สามารถไปใช้สิทธิ์ตอนภงด90 สิ้นปีได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือจะกรอกเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าถ้าในกรเนี่ย ถ้าผู้เสียภาษีต้องการที่จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนพวกนี้ครึ่งปีนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็กรอกไป 15,000 แต่การ หักลดหย่อนอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาจะต้องมีหลักฐานก็คือแบบรย03นะคะ โดยมีลายมือชื่อของบิดาเนี่ยเป็นผู้ให้สิทธิ์แก่บุตรนะคะ ว่ายินยอมให้นายกเนี่ยเป็นผู้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนตัวนี้นะคะ ว่านายกเนี่ยอุปการะเลี้ยงดูบิดาจริงๆนะคะ ก็สมมุติว่ามีรายการลดหย่อน2รายการ เท่ากับ 30,000 บวก 15,000 เราก็มาสรุปยอดตรงข้อ 17 นะคะ ก็เป็น 45,000 45,000 นะคะ ทีนี้เราก็ได้เงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย 200,000 กับค่าลดหย่อน 45,000 เราก็ไปกรอกที่หน้า1นะคะ เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็ยกมาจาก หน้า2เมื่อสักครู่นี้นะคะ 200,000 ค่าลดหย่อน 45,000 เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ยกมาจากข้อ กไก่7นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้ยกไปใส่คอควาย1ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่คอควาย1ก็คืออันนี้ ส่วนค่าลดหย่อนก็ยกมาจากขอไข่17เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือตัวนี้ นี่ 45,000 นะคะ เวลาเราจะคำนวณภาษีนะคะ ก็เอาเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนนะคะ ก็เอา 200,000 ลบด้วย 45,000 ก็จะได้เงินได้คงเหลือนะคะ เท่ากับ 155,000 155,000 นะคะ ก็สมมุติว่าเขาไม่บริจาคอะไรเลยนะคะ เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหลังหักเงินบริจาค2เท่านะคะ ก็กรอกยอดเดิม 155000 บริจาคปกติก็ไม่ได้บริจาคนะคะ ก็กรอก0ลงไป ดังนั้นเงินได้สุทธิเขาก็จะเท่ากับ 155,000 ทีนี้ได้เงินได้สุทธิแล้วนะคะ เงินได้สุทธิตัวนี้ต้องคำนวณภาษีที่คำนวณได้จากเงินได้สุทธิตามข้อ7นะคะ ก็มาดูวิธีการคำนวณภาษี ถ้าใครจำอัตราภาษีไม่ได้นะคะ ก็มาโหลดตรงนี้หน้าเดิมนะคะ วิธีการกรอกแบบเขาก็จะมีให้ดูนะคะว่า อัตราภาษี7ขั้น อัตราก้าวหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นี่0ถึง 150,000 ยกเว้นนะคะ เมื่อกี้เงินได้สุทธิเขาเท่ากับ 155,000 นะคะ เราก็มาดู ดังนั้น ตัวนี้เขาจะอยู่ในอัตราภาษีร้อยละ5ตรงนี้นะคะ เกินจากเงินได้ที่ได้รับยกเว้นมา 155,000 นะคะ เราก็เอา 155,000 เนี่ย หักออกจาก 150,000 ก็จะได้เท่ากับ 5,000 นะคะ 5,000 ตัวนี้เสียภาษีอยู่ในอัตราร้อยละ5ก็คูณ 5% ภาษีที่ต้องชำระของเขานะคะ เท่ากับ 250 บาท ทีนี้การมีเงินได้ ตั้งแต่ 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 เนี่ย ก็จะต้องมีการคำนวณ ภาษี 2 วิธีเปรียบเทียบกันนะคะ ก็คือ คำนวณวิธีตามวิธีที่ 2 ด้วยก็คือวิธีพันละ5นะคะ วิธีพันละ5ก็ต้องเอาตัว เงินได้พึงประเมินของเขาเมื่อสักครู่ 500,000 เนี่ยมา คูณ 0.5% ก็จะได้เท่ากับ 2,500 แต่กฎหมายบอกว่า จำนวนภาษีที่ชำระ ที่มากกว่านะคะ ภาษีต้องชำระเนี่ยก็คือเขาจงเล็บบอกว่า จำนวนที่มากกว่าระหว่าง 8 กับ 9 เว้นแต่กรณีข้อ 9 ก็คือเว้นแต่กรณีวิธีที่2หรือวิธีพันละ5เนี่ยเมื่อคำนวณแล้วไม่เกิน 5,000 ถึงแม้ว่าข้อ 9 เนี่ยจะมากกว่านะคะ ก็ให้คำนวณให้เสียภาษีตามวิธีที่ 1 ก็คือตามข้อ 8 นี้เลยนะคะ เพราะว่าวิธีที่ 2 เนี่ย ไม่เกิน 5,000 บาท ดังนั้นภาษีที่ต้องชำระก็เท่ากับ 250 บาทนะคะ ภาษีที่ต้องชำระรวมภาษีที่ต้องชำระข้อ 12 นะคะ ภาษีที่ชำระเพิ่มเติมตามกไก่8ตรงนี้ไม่มี ทีนี้เรามาดูข้อ14หักภาษีณที่จ่ายนะคะ บริษัทเนี่ยเวลาเขาจ่ายเงินได้ให้กับคนธรรมดานะคะ ค่าขนส่งเนี่ย 500,000 บาทนะคะ เขาก็จะมีการนำส่งภาษีหักณที่จ่ายไว้ 1% 500,000 1% ก็เท่ากับ 5,000 ทีนี้ ภาษีหักณที่จ่ายเนี่ยมากกว่าภาษีที่ต้องชำระเขาก็จะได้รับภาษีคืนนะคะแต่ภ.ง.ด.94ไม่ใช่แบบคืนภาษี ดังนั้นเวลาขอคืนภาษีก็จะต้องรอไป ยื่นภ.ง.ด.90นะคะ แต่หน้าที่ในการยื่นแบบยังมีถ้าเกิดในกรณีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องชำระภาษีแต่ไม่ยื่นแบบก็จะต้องเสียค่าปรับแบบนะคะในกรณีที่ไม่ยื่นแบบ ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาษีชำระนะคะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายสูงกว่าภาษีที่ต้องชำระดังนั้นภ.ง.ด.94ตัวนี้เป็นการยื่นเฉยๆนะคะเป็นการยื่นโดยที่ไม่ต้องชำระภาษี คงเหลือภาษีที่ต้องชำระก็เป็นศูนย์นะคะภาษีที่ชำระไว้แล้วตามแบบ94ยื่นเพิ่มเติมไม่มีนะคะเพราะนี่เป็นการยื่นปกติ ก็ใส่ศูนย์มาเลย สรุปได้ว่านายก <coughs> เนี่ยเขามีเงินได้จากค่าขนส่ง 500,000 นะคะเขาถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ 1% ก็เท่ากับ 5,000 แต่พอคำนวณภาษีแล้วเขามีภาษีต้องชำระแค่250เดี๋ยวเขาจะต้องไปดูตอนสิ้นปีอีกทีนะคะว่าเขาจะมีเงินได้เท่าไหร่แล้วก็จะได้รับคืน หรือจะต้องเสียภาษีเพิ่มนะคะก็จะต้องไปสรุปกันตอนสิ้นปีอีกทีนะคะเพราะอนาคตไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปมีเงินได้จากอะไรเพิ่มมาอีกหรือเปล่านะคะจะไปดันให้ เงินได้ของเขาสูงขึ้นทำให้มีภาษีที่ต้องชำระหรือเปล่าหรืออาจจะได้คืนหรืออาจจะเงินได้เขานิ่งอยู่เท่านี้ถ้าเงินได้เขานิ่งอยู่เท่านี้ อีก6เดือนหลังเดือน กรกฎาคมถึงเดือนธันวาไม่มีเงินได้เลยนะคะแล้วก็ เท่าเดิมทุกอย่างนะคะเขาก็จะได้รับภาษีคืนนะคะก็เอา 5,000 หักออก250ก็จะเป็นภาษีที่ได้รับคืนนะคะ หลังจากที่สรุปยอดได้แล้ว ภาษีที่ต้องชำระตรงนี้ไม่มีใส่ศูนย์ไปนะคะแล้วก็ นายกก็ ลงลายมือชื่อไปนะคะ ผู้เสียภาษีก็ลงลายมือชื่อแล้วก็ ไปยื่นแบบ print out ตัว แบบแสดงรายการตัวนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ไปยื่นได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาได้ทุกสาขานะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อๆไป ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy ByPK